สวัสดีครับ FujiFujisaki วันนี้ผมมีเรื่องเล่า แล้วก็มีแฟนนะฮะที่เขาดูจากรายการหรือดูจากที่ไหนไม่รู้ครับดูจาก YouTube แต่รู้จักฟูจิครับก็บอกว่าทักในระหว่างที่เดินก็บอกว่านะครับว่าคุณทำธุรกิจโหใหญ่หลายอย่างมากเลยนะโรงเรียนก็ทำแล้วมาคุณชาก็ทำยังไงเหรอบอกเขาเองเนี่ยเขามีร้านอาหารเล็กๆอยู่ที่อเมริกาเอ้าคุณก็เก่งนี่เปิดร้านอาหารอยู่ที่อเมริกาก็ถือว่าเก่งนะอ๋อก็ทำกับแม่ทำยังไงดีเขาไม่มีทุนเขาไม่มีตังค์เขาไม่รู้จะจ้างกู้ยังไงผมก็บอกเฮ้ยผมเองก็เหมือนกันผมเองเหมือนกันตอนที่ผมเปิดบริษัทใหม่ๆตอนที่ก่อนเปิดเนี่ยไม่มีทุนด้วยซ้ำไปตัวเองไม่มีทุนตัวเองไม่มีเงินทุกคนก็เริ่มต้นจากศูนย์แหละแต่มันแตกต่างตรงที่ว่าทำยังไงให้เราเนี่ยมีเวลามีเงินมากกว่านี้ก็คือมันจะยากตรงเนี้ยเราคนส่วนใหญ่เติบโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งมันจะยากมันคล้ายๆกับลอกคราบนะถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นคือลอกคราบเหมือนปูอะเราจะลอกคราบให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราจะต้องลอกคราบกระดองเก่าออกมาเหมือนงูก็เหมือนกันดังนั้นเนี่ยวิธีการยังไงก็บอกว่าคุณจะต้องกล้าจ้างพนักงานให้เงินเดือนสูงๆไปเลยคุณจะได้มีเวลาไปหาพนักงานคนใหม่หาเวลาโฆษณาตรงนี้สิ่งสำคัญแต่เขาบอกว่าโอ้บอกไม่ได้มันยากอย่างงู้นยากอย่างนี้หากุ๊กไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ผมก็เลยโคชชิ่งเข้าไปนะครับคุณคิดยังไงมันก็คืออย่างนั้นถ้าคุณคิดว่าไม่มีลูกน้องคุณก็จะไม่เจอลูกน้องถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีเงินคุณก็จะเป็นคนที่ไม่มีเงินคิดยังไงเป็นอย่างนั้นผมก็ถามต่อครับว่าถ้าคุณคิดอย่างนั้นทำให้ตัวคุณเองอ่ะไม่ลงมือหาลูกน้องไม่ลงมือหาเงินในที่นี้คุณก็จะไม่เปลี่ยนผมก็เลยถามต่อว่าคุณจะคิดยังไงให้คุณเติบโตได้นี่คือสิ่งสำคัญผมคิดกับผมเองว่าผมไม่มีตังค์ผมไม่มีโอกาสผมทำยังไงดีทำให้ผมมีโอกาสทำให้ผมมีตังค์ทำไง มันจะต้องมีคนมาช่วยเราสิหรือเราจะต้องโน้มน้าวให้ใครมาช่วยเราหรือเราจะต้องมีโอกาสได้เจอลูกน้องคนนี้เราต้องเจออย่างนี้ถ้าเราคิดว่าเรามีเราจะมีโอกาสหาถ้าเราคิดว่าเรามีเรามีโอกาสเรียนเรามีโอกาสลงมือทำแต่ถ้าเราคิดว่าไม่ได้ไม่ได้เซโนกับตัวเองมันก็คือให้คำตอบที่ดีกับตัวเองอยู่หรือเปล่าผมถามเขาเขาไปนั่งคิดต่ออ๋อจริงด้วยเนาะถ้าคิดแบบนี้ทำให้ตัวเองไม่ลงมือตัวเองจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ลงมือปัญหาก็จะเป็นเหมือนเดิมอุปสรรคก็จะเป็นเหมือนเดิมผมก็เลยคิดว่าถ้านะเพื่อนๆตอนนี้มีปัญหามีอุปสรรคให้เราคิดไปก่อนเลยว่าเราทำได้เราทำได้แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราจะเลิกคิดมันก็จะเป็นปัญหาเดิมคุณจนอยู่เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าคุณแก้ปัญหาได้เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าหรือคุณจะเปลี่ยนแปลงผมก็เลยถามต่อว่าเป้าหมายของคุณอยากเป็นอย่างไรถ้าเป้าหมายอยากเปิดร้านคุณคิดเลยว่าทำยังไงให้ร้านใหญ่คิดไปเลยนะฮะเพราะสมองเป็นสิ่งที่ฉลาดมากถ้าเรายิงคำถามดีๆใส่สมองคำตอบก็จะออกมาดีทำยังไงให้ร้านใหญ่ขึ้นทำไงดีอ๋อหาทุนมาให้หาคนนี้มาร่วมทุนให้ก็ได้มันมีคำตอบเป็นร้อยอย่างพันอย่างมากๆเลยคนเราอ่ะไม่สามารถทำได้ทุกอย่างแต่คนเก่งคือหาคนเก่งมาร่วมมืออีกอย่างนึงครับที่เจ๋งกว่านั้นคือจริงๆแล้วผมไม่ได้เก่งแต่ผมหาคนที่ร่วมมือกับผมได้เก่งหาคนที่เก่งกว่ามาทำงานแทนผม ผมคิดเรื่องเงินเป็นไหมผมคิดเรื่องเงินไม่เก่งคิดเลขไม่เป็นผมพูดกับลูกค้าโน้มน้าวกับลูกค้าผมเคยสอนผมเคยเรียนสอนกับลูกน้องแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้พูดแต่ผมจะเก่งอย่างอื่นมากขึ้นหาคนเก่งมาร่วมมือกันเยอะๆมันเท่ากับอะไรครับทวีคูณเลยจงคิดก่อนนะว่าถ้าเรามีเป้าหมายมีอุปสรรคเรามีเป้าหมายยังไงให้เราคิดว่าเราจะทำอย่างไรนี่คือคำถามและคำตอบที่เราคิดต่อไปว่าเราจะทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายเราอย่างที่เร็วนั่นคือคำตอบครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมลองคิดดูครับว่าทำอย่างไรให้เราลงมือทำสู่เป้าหมายของเราครับถ้าคุณคิดว่าคุณอยากมีตังค์คุณต้องคิดดูว่าทำยังไงให้มีตังค์นะอาจจะเป็นฉันต้องไปเรียนเพิ่มขึ้นฉันจะต้องไปเจอคนเก่งฉันจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเปล่าถ้าคุณคิดอยากจะมีตังค์คุณทำได้เสมอแต่คุณจะคิดหรือคุณจะหนีนั่นเองครับถ้าเราคิดเราจะเจอคำตอบแต่อาจจะแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะช้าอาจจะเร็วแต่ถ้าคุณเลิกคิดไม่มีทางที่จะเจอหรือช้ามากและอันก็คือถอดแบบคนสำเร็จเพราะอะไรครับถ้าเราถอดแบบคนสำเร็จมันจะมีเคล็ดลับเหมือนกับเราไปตกปลาเนาะเราไม่เรียนเรื่องตกปลาเลยนะฮะแต่ถ้าเราไปเรียนเรื่องตกปลาเกิดอะไรขึ้นคนที่เซียนเรื่องปลาเขาจะสอนเรื่องการตกปลาได้ถูกคนที่เซียนเรื่องเตะบอลเขาจะสอนเรื่องเตะบอลได้ถูกคนที่เซียนเรื่องการเงินเขาจะสอนเรื่องการเงินได้ถูกเพราะฉะนั้นคุณจะเติบโตได้เร็วมากเลยครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ